สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ Container Showcase นะครับ พามาดูตู้คอนเทนเนอร์ขนาด ยี่สิบ ฟุตนะครับ จัดโปรโมชั่นนะครับ รายการที่หน้าแรกของเว็บไซต์นะครับ โปรโมชั่นที่ ห้า นะครับ ตัวนี้เป็นตู้คอนเทนเนอร์บ้านสำนักงานออฟฟิศนะครับ หรือรีสอร์ทได้นะครับนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ เป็นตู้สั้นขนาด ยี่สิบ ฟุตนะครับ มีห้องน้ำภายในนะครับ อันนี้พาไปดูภายนอกก่อนนะครับ หนึ่งประตูนะครับ สองหน้าต่างด้านหน้านะครับ power plug นะครับ อ่า ตัวแท่ง ground ใบนี้ติดเครื่องปรับอากาศนะครับของ Mitsubishi นะครับ พัดลมดูดอากาศในห้องน้ำนะครับ ตัวนี้ท่อเดินออกมาด้านหลังนะครับ ระบบท่อน้ำนะครับ สุขภัณฑ์คอตโต้รุ่นออกผนังหมดเลยนะครับ หน้าต่างด้านหลังหนึ่งชุดนะครับ พัดลมดูดอากาศในห้องอีกหนึ่งชุดนะครับ ประตูตู้เดิมนะครับ ยังสามารถเปิดได้นะครับ อันนี้คุณลูกค้าเลือกสีเป็นตัว ที โอ เอ Krypton นะครับ หน้าต่างมีให้อยู่สามชุดนะครับ ประตูหนึ่งสามารถสลับมุมได้นะครับ สีภายนอกเป็น ที โอ เอ Krypton นะครับ มีหลอดไฟด้านบนด้านหน้าตู้นะครับ ตัวนี้ผนังภายในนะครับ ตัวโครงสร้างทั้งหมดภายในทั้งหมดนี้จะถูกพ่นด้วยโฟมโพลียูเรเทนโฟมโฟมเหลืองเหมือนตู้เย็นนะครับ กันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟ พัดลมดูดอากาศนะครับ ปลั๊กคู่กาวนะครับ หน้าต่างฮอฟเฟนนะครับ มาเลื่อนคู่นะครับ เมตรยี่สิบคูณเมตรสิบพร้อมมุ้งลวดนะครับ สามชุดเลยนะครับ ผิวภายในนะครับพ่นโฟมเสร็จปิดทับด้วยสมาร์ทบอร์ดนะครับ เดินระบบไฟฟ้านะครับ ภายในท่อด้านในนะครับ เรียบร้อยนะครับตัวนี้เครื่องปรับอากาศนะครับ ประตูนะครับ ตู้ควบคุมของช้าง นะครับ มี circuit ให้เรียบร้อยนะครับ อยู่ด้านในนะครับ มีสวิตช์สลับเครื่องทำน้ำอุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝักบัวอาบน้ำนะครับ สุขภัณฑ์คอตโต้นะครับ ระบบท่อน้ำเข้าน้ำออกนะครับ พื้นปูกระเบื้องแกรนิโต้นะครับ พัดลมดูดอากาศหลอดไฟนะครับนี่ภายในห้องก็จะมีหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับ ที แปด นะครับของฟิลิปอีกสองหลอดนะครับ อันนี้ฝาประตูตู้เดิมสามารถเปิดได้นะครับ เพื่อให้ทางลูกค้าเนี่ยสามารถโหลดของชิ้นใหญ่เข้าได้ พื้นปูสมาร์ทบอร์ดแล้วก็ปูทับด้วยกระเบื้องยางลายไม้หนาสองมิลนะครับ ประตูทางเข้าก็จะมีนี่ครับรีโมทควบคุมแอร์นะครับ สวิตช์ไฟต่างๆอยู่ที่นี่หมดเลยนะครับ ปลั๊กคู่ ground นะครับ ปลั๊กคู่ ground ตัวนี้จะมีหนึ่งชุดสองชุดสามชุด แล้วก็สี่ชุดนะครับ ตัวนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ จากปกติ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับพร้อมห้องน้ำภายในพ่นโฟม พี ยู หน้าต่างสามชุดประตูหนึ่งนะครับ ราคายังไม่รวมเครื่องปรับอากาศนะครับ จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถเยี่ยมชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอนเทนเนอร์โชว์เคส ดอท คอม หรือติดต่อที่ฝ่ายขายของเรานะครับ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สี่ ห้า นะครับ หรือที่ ไลน์ แอด แอส ไซ คอนเทนเนอร์โชว์เคส นะครับ หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอนเทนเนอร์โชว์เคส ดอท คอม ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ